ปุระมงคลคลานนท์นะครับ ซึ่งผู้ต้องหาได้กระทำความผิดร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ร่วมกันกู้ยืมเงิน ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะ เกิดความเสียหายแก่ ผู้อื่นหรือประชาชน กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านางสาววลีรัตน์ ปุระมงคลคลานนท์ ได้ หนึ่งได้หรือน่าจะกระทำได้กระทำความผิดซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน3 ปี นะครับ
ข้อหาตามนี้นะครับ
ฉะนั้นให้ท่านจับตัวนางสาววลีรัตน์ ปุระมงคลานนท์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
1710900009430
ค่ะ
เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยอาชีพอยู่บ้านเลขที่
ค่ะ
81นะ8/1 หมู่ 1 ตำบลท่าตลาดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ไปส่งที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ นะ ถูกต้องไหมครับเป็นชื่อของ
ซึ่งคุณยังไม่เคยถูกจับ เลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับ
ใช่ไหมครับนี่เป็นหมายนะครับหมายศาลที่ 155/299ศาลอาญานะครับของวันที่
หมายนี้นะ ออกโดย
19 มกราคม 2566 ครับขอให้ลูกเข้าไปข้างในก่อนเนาะ
ไม่มีคนอยู่หนูก็แค่นี้
ไม่คือ
เดี๋ยวผมก็เจ้าที่ตำรวจขอเชิญคุณไปที่ กองบังคับการปราบปราม
แล้วไปตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่
ครับผม เดี๋ยวให้คุณพี่ตามไปเนาะ
ไม่มีคนอยู่ด้วยอะดิ
ครับให้พี่ตามไป
อันนี้คือเรื่องอะไรคะบอกหนูหน่อยได้ไหม
นี่นะครับ
นี่ครับตามเนี่ย
ร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์
ก็คือตอนคืออยู่ ไม่ใช่ค่ะตอนแรกคือแบบเคยคือฉันไม่เกี่ยวกับเรา ร่วมกันอะไรเงี้ย แต่นานมากแล้ว พอเขามาเจอแชร์หนูก็ เขาก็ใช้บัญชีนั้นเรื่อยๆก็มาเอา
สามทุ่มครึ่ง แล้วเดี๋ยวจะนำตัวไปส่งบริเวณ สถานที่จับกุมก็บริเวณหน้าบ้าน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นชื่อคุณวลีรัตน์นะครับ
ค่ะ
นามสกุลถูกต้องนะครับ เลขบัตรถูกไหม
ถูก
อันนี้ ที่อยู่ตามบัตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งข้อหานี้ทราบข้อหาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ร่วมกันฉ้อโกง นำเข้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง อันนี้ เป็นสิทธิ์ ให้ญาติเข้ามาพบสิทธิ์ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ตอนนี้จะให้การว่าไง ยอมรับหรือปฏิเสธ
คือหนูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่เขาทำอะค่ะ
โอเคนั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมลงเป็นปฏิเสธไปก่อนแล้วส่วน เดี๋ยวไปพบร้อยเวรเนี่ยจะให้การยังไงเราก็ให้การตามจริงไปเลยว่ารายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปสอบปากคำที่ร้อยเวรอีกทีนึง เดี๋ยวอันนี้เซ็นตรงนี้นะครับ